สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันอีกกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ สูตรมาคู่เงิน ทุกงวด งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้มันได้สอง สอง มาชมต่อเลยนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตามสูตร สอง ตัวดูบ้างนะครับคุณครับ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายนะครับ เลขสองตัวนะครับหลังจากเลขสามตัวนี้มันถูกยากจริงนะครับบางท่านก็คอมเมนต์มานะครับบอกว่าอยากจะได้เลขสองตัวนะครับก็จัดให้นะครับตามคำประสงค์ท่านเลยนะครับ นี่มันมาสองตัว ทุกงวดเลยนะครับคุณครับก็ลองมาชมนะครับในสูตรตัวนี้นะครับเต็มหน้ากระดาษพอดีเลยนะครับอันนี้จริงมันยาวมากนะครับสูตรตัวนี้นะครับยังไม่เคยสะดุดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เลขตัวนี้ก็คือเลข ที่ออกไปนะครับอย่างเช่นเราเอาสามห้าสองมาตั้งมันจะออกสามสองเก้าอย่างนี้นะครับคุณครับก็เลขในกลุ่มนี้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็คือเลขย้อนงวดของเรานะครับเราจะเริ่มนะครับให้คุณได้ชมเลยนะครับเพราะมันเป็นเลขเข้าสองตัวตลอดนะครับบางครั้งมันแถมสามตัวด้วยนะครับตัวนี้ก็สองตัวมาตัวคือเลขตัวแทนตัวเกิดเท่านั้นเองนะครับงวดแรกนะครับตัวบนนี่มันออกที่สอง แล้วก็สามอย่างเงี้ยนะครับเราวิ่งมาหาตัวนี้นะครับสี่กับเก้าออกเก้านะครับเลขก็ออกไปที่ตัวนี้นะครับเนี่ยสาม เก้า สองเห็นไหมครับเนี่ยเราถูกสองตัวแล้วนะครับเลขแค่นี้เองนะครับคุณครับอ่านะครับนี่เต็มหน้ากระดาษพอดีเลยนะครับให้คุณได้เห็นจนกระทั่งถึงงวดนี้นะครับเก้ากับสี่นะครับงวดถัดมานะครับ ตัวนี้มันสองกับเจ็ดนี่นะครับคุณครับ เนี่ยมันชนนี่นะครับคือมันชนที่สองตัวเดียวนี่นะครับเราได้เป็นเลขวิ่งนะครับมันไม่ได้สองตัวก็จริงอยู่นะครับเลขที่เหลือเรามาใส่ได้เลยนะครับในใบเล็กของเรานะครับมันก็มีเลยนะครับเลขมันออกอะไรครับสอง สี่ หกนะครับคุณครับตัวนี้นะครับก็ออกไปที่สอง สี่ หกอย่างนี้นะครับคุณครับแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ เลข สาม สี่ อ่านะครับก็ออกกับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยบางครั้งนะครับอย่างนี้เราได้สองถึงสามตัวเลยนะครับมันออกที่สาม สอง สี่อ่านะครับเนี่ยเราก็จับนี่นะครับมันก็ถูกสอง สี่มันอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับ เลยลองเอาสูตรระยะยาวนะครับแต่เป็นเลขสองตัวให้คุณได้มาชมนะครับบางครั้งมันเข้าสามตัวในกลุ่มนี้นะครับงวดถัดมาอ่านะครับเลขออกอะไรครับ แปดเนี่ยไปอยู่หลักร้อยใช่ไหมครับเนี่ยแปดแล้วก็มาหาศูนย์หาห้าแค่นี้เองนะครับ อ่ามันง่ายดีนะครับมันมาสองตัวเป็นคู่เงินนะครับตามที่เรา เขียนโลโก้อย่างนี้เลยนะครับอย่างงวดที่แล้วมันได้สอง สองจริงหรือไม่นะครับ ก็ออกไปที่อะไรครับแปดเอ่อห้าสองอ่านะครับแปดห้าสองนะครับตัวนี้ งวดถัดมานะครับ แปดออกอีกนะครับแปดเนี่ยภายในนี้สามตัวนะครับก็มาเอาตัวนี้เนี่ยมันชนครับก็เราได้แปดตัวเดียวก็คือเป็นเลขวิ่งเลยนะครับก็ออกที่แปดหก ห้าอ่านะครับออกตัวนี้นะครับเนี่ยแปดหกห้านะครับอ่าแล้วก็งวดถัดมานะครับเอ่อเราได้สอง สาม สี่อ่านะครับเลขมันออกตัวไหนนะครับมันออกที่สามทีนี้ออกสามนะครับสาม สาม ศูนย์ออกไหมไม่ออกนะครับออกสาม ห้านะครับเลขก็ออกไปที่อะไรครับสาม ห้า หกอ่านี่ครับเข้าสองตัวนะครับสองตัวตลอดกาลยังไม่หลุดนะครับ งวดถัดมานะครับ อ่าออกอะไรครับ หก เจ็ด แปดมันออกหก หก สี่ออกไหมนะครับหก สี่ไม่ออกมันออกหก เก้าอ่าขอไปครับออกหก สี่เลยนะครับหก เก้าไม่ออกนะครับก็คือออกที่หก สี่ หกเนี่ยออกตัวนี้นะครับคุณครับเนี่ยออกตัวนี้เลยนะครับก็ดูกันแบบนี้จะๆเลยนะครับคุณครับเลข งวดนี้นะครับงวดที่แล้วมันได้สอง สองงวดนี้นะครับคิดว่ามันคงจะอยู่ในหน่วยสิบนะครับ อ่างวดถัดมานะครับมันออกอะไรครับเจ็ด อ่าเก้า เจ็ด แปดนะครับนี่มาหมดเลยนะครับเนี่ยทั้งเก้าทั้งเจ็ดทั้งแปด นะครับแล้วจับยังไงก็ถูกนะครับคุณครับเพราะข้างล่างเราสองกับเจ็ดนะครับอย่างเงี้ยนะครับมันก็ออกไปที่ เก้า เจ็ด แปดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราเอาแปดมายิงตัวนี้นะครับแปด สอง แปดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแปด เจ็ดเราก็ถูกนะครับเนี่ยเจ็ด แปดใช่ไหมครับ งวดถัดมานะครับเลขมันออกตัวนี้นะครับเนี่ยหก เก้า หกอ่าเราได้เก้าตัวบนนะครับคุณครับแล้วก็มาเอาตัวนี้ก็ถูกสองตัวถึงแม้เลขจะออกเบิ้ลนะครับมันก็ถูกออกหก เก้า หกอ่าอย่างนี้เลยนะครับคุณครับก็เป็นเลขที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับคุณครับเพื่อนำชี้แจงคุณคุณเท่านั้นเองนะครับ งวดถัดมานะครับเลขมันออกอะไรครับเนี่ยแปด เก้า แปดเห็นไหมครับเนี่ยเราจับยังไงก็ถูกนะครับเพราะตัวนี้มันแปด เก้าอยู่ด้วยกันแต่เราเอาแปดตัวเดียวก็ได้อ่าเราเอาเก้าตัวเดียวก็ได้นะครับเพราะแปดมันชนตัวล่าง แล้วก็จัดมาเลยนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็ถูกนะครับ มันก็แปด แปด แปด เก้ามันก็ออกไปแปด เก้า แปด อ่านะครับออกแบบนี้เลยนะครับคุณครับ อ่าเลขสองตัวนะครับแต่มันบางทีมันเป็นเลขสามตัวเพราะเขาออกแค่สองตัวซะบ่อยนะครับคุณครับแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับตัวนี้อ่ามันออกหนึ่งอ่านะครับนี่เราอาจจะมันได้คู่โต๊ดนะครับคุณครับหนึ่ง เก้าไม่ออกมันออกหนึ่ง สี่แต่มันออกที่หนึ่ง สี่ ห้า อย่างนี้เลยนะครับหนึ่ง สี่ ห้า อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับหลังจากที่หนึ่งเขาออกไปแล้วนะครับเขาก็มาออกสองครับออกสอง สองเราก็มาเจอตัวนี้นะครับสอง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ดออกไปแล้วนะครับก็เลยออกตัวนี้นะครับก็ออกไปที่อะไรครับตามที่เรา <laughs> ขึ้นโลโก้ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยมาทุกงวดสอง สองนะครับก็คือตัวนี้นะครับเลขออกไปที่ สอง ห้า สอง นะครับแล้วเลขท้ายก็ออกไปสอง สองตรงๆนะครับพอเราจับยังไงก็เจออยู่แล้วนะครับจับหนึ่ง สอง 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 เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถูกงวดนี้นะครับอ่านะครับมันง่ายนะครับเพราะเลขมันไม่ตรงกันนะครับอาจจะ <laughs> มีโชคกับสูตรนี้แน่นอนนะครับคุณครับอ่าเราก็ตั้งเลยนะครับคุณครับมันอาจจะอยู่ในหน่วยสิบให้เรานะครับเราตั้งก่อนเลยนะครับ หนึ่ง สอง สามใช่ไหมครับนี่เราเอาเก้าขึ้นมายิงเลยนะครับเก้า เก้า เก้าก่อนตัวแรกนะครับตัวที่สองนะครับแล้วก็ตั้งหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่มายิงนะครับคุณครับสี่ สี่ สี่ อ่านี่นะครับสูตรตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะครับอีกตัวหนึ่งถ้าหากว่ามันไม่ออกเบิ้ลนะครับแต่ยังไงสองตัวมันน่าจะอยู่เลยนะครับน่าจะอยู่นะครับสูตรตัวนี้นะครับเพราะเราเอาแค่เต็มหน้ากระดาษนะครับอันนี้จริงเข้ามากกว่านี้นะครับเข้าเยอะจริงๆสูตรนี้มันเป็นสูตรที่แน่นปึ๊กเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นสูตรคู่เงินสำหรับงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับอ่าก็ตามนี้เลยนะครับคุณครับยังไงก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับคุณครับเลขนะครับที่เราทำมาแล้วเนี่ยนะครับมันล้วนแต่นะครับป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนจริงๆนะครับงวดที่แล้วเราก็ฟันไปที่สองสองเก้าเก้านะครับนาทีสุดท้าย งวดนี้นะครับนาทีสุดท้ายนะครับถ้าหากว่าเลขกลุ่มนี้นะครับยังอยู่ในเลข ล่างนะครับเลขบนเราก็ให้ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเก้า แปด ห้าอะไรต่างๆนะครับแต่สูตรนี้มันก็นะครับถึงแม้จะมันลงล่างแต่มันก็ชนนะครับก็มาห้า สองอย่างนี้นะครับคือมันขาดหายไปอย่างนี้นะครับเลขที่เหลือก็คืออะไรครับเนี่ยเลขที่เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเลขที่เหลือก็คือ ศูนย์นะครับหนึ่งอยู่นี่แล้วสองอยู่นี่สามอยู่นี่สี่อยู่นี่นะครับเหลือที่ห้านะครับ หก เจ็ด แปดเนี่ยเหลือครึ่งทางนะครับเนี่ยนะครับถ้าหากว่าท่านนะครับอชอบนะครับเอาตัวไหนมาเสียบได้เลยนะครับคุณครับเสียบได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับถ้าเขาไม่ออกเบิ้ลนะครับถ้ามันเป็นเลขบนเรามีโอกาสถูกแน่นอนเลยนะครับเพราะตัวนี้อาจจะอยู่ในหน่วยสิบแล้วนะครับคุณครับงวดนี้นะครับคิดว่า นะครับเพราะเลขมันไม่ตรงกันนะครับหรือเขาจะออกเบิ้ลตัวใดตัวหนึ่งตรงนี้ก็ไม่ทราบถ้าออกเบิ้ลมันก็อยู่ในกลุ่มนี้เองนะครับพวกนี้ก็จะหายไปทันทีนะครับเลขที่เหลือถ้าไม่ออกเบิ้ลก็แน่นอนเหลือเกินนะครับมันจะต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่งแน่ๆถ้าหากคุณมีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับคุณครับก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ แต่ที่เราจับไปเก้า ห้า แปดเนี่ยมันอยู่ด้วยกันอย่างนี้สองตัวแล้วมันขาดศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณครับเราก็ไม่รู้เลยนะครับเพราะมันวางได้ยังไงหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่านะครับคุณครับก็แบบนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่านะครับเลขชุด สองตัวคู่เงินนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเพราะเลขมันไม่ผิดจริงๆนะครับมันถูกมาอย่างนี้ตลอดนะครับที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแม้แต่เลขออกสองตัวก็ยังถูกนะครับอย่างเช่นตัวบนในแปด เก้าก็ยังอยู่ด้วยกันหมดอย่างนี้นะครับก็มาเอาตัวล่างสามกับแปด มันเป็นเลขย้อนงวดของเรานะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจากลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ต้องทำงานหนักแล้วครับเพราะเหลือเวลาที่เราจะต้องมาคิดทบทวนแล้วทบทวนอีกนะครับแล้วก็จะนำทุกสูตรให้คุณได้ชมในนาทีสุดท้ายแล้วก็จะวางช็อตเด็ดอีกด้วยนะครับสำหรับใน งวดนี้นะครับวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ